นี่ ทวดยกให้หน่อยทวด นี่ของ
ล้างแผลแล้วก็กลับมาใช่ไหมลูก
ครับ ของแท้ครับ นี่ลังลังที่สองครับ ลังนี้สวยครับนี่ น้ำเต็มเลยน้ำผึ้งเดือนห้าครับ เขาถอดไปเยอะแล้วเนี่ยถอดไป สองสามชุดละนี่ทวดถือ น้ำผึ้งเดือนห้าดีไหมทวด
นี่ใช่เดือนห้าไหมเนี่ย
มันวันที่สิบ แล้วอ่ะวันที่เก้าที่สิบแล้ว
เดือนห้านี่
เดือนห้าแล้วมั้งเข้าเดือนห้าแล้ว
อ๋อนี่เดี๋ยวน้ำผึ้งเดือนห้า
เป็นไง
อย่างดีเลยดิ
เป็นยังไง
เขาหา หาทำยาเลยดิ
อ่ายายทวดลองบอกด้วยว่าสรรพคุณมันดียังไงเพราะว่าอะไร
สรรพคุณมันดีเลยผึ้งเดือนห้า
อ่า เพราะว่า
เพราะว่ามันหายาก ผึ้งเดือนห้าน่ะมันหายาก
วันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าแม่บอกครับ
อ่าอ่า
อ่า แล้วทำยาใช่ไหม
ใช่
ทวด
ทำยา
คนแก่เขาจะเอาไปเอาไปเข้ายาเหรอครับ คนโบราณ อืม อ่า นี่ครับคำยืนยันจากทวด
<laughs>
เก้าสิบกว่าแล้วเก้าสิบแล้วทวด
เกาพอดี
เก้าสิบพอดีอ่า นี่ครับ ทวดบอกเอาไปทำยา เอาไปปรุงยา โอเคครับ ขอบคุณครับ